ก๋วยเตี๋ยวลำปางลูกชิ้นจัมโบ้นะคะ ลูกชิ้นจัมโบ้นะคะ เริ่มเลยค่ะ นี่เทียบกับมือนะคะ มือเล็กนิดเดียว ลูกชิ้นใหญ่มาก นี่นะคะ โอ้ หม้อน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือหมู หมูฝั่งนู้นนะคะ
นี่ก็หมูค่ะ
หมูเหมือนกันแต่ว่าคนละน้ำใช่ไหมคะ เป็นน้ำตกกับน้ำใส
ค่ะ
โอ้ ค่ะ ลูกชิ้นจัมโบ้ อันนั้นทำไมได้สองลูกล่ะ
อันนี้พิเศษ
อ๋อ พิเศษได้สองลูก เพิ่มมาลูกหนึ่ง
สวยละ
แบบแห้งมีน้ำซุปให้นะคะ เดี๋ยวลำปางป๋าเริญนะคะ อยู่ที่แม่จันเชียงรายค่ะ นี่ ร้านกว้างขวางนะคะ ลูกอะไรอะคะ ลูกอะไรอะคะ
เป็นน้ำเต้าค่ะลูกค้า
น้ำเต้าแห้ง
ค่ะ
โอ้ แปลกๆ ใหญ่มากเลยนะ โอ้ย กากหมูก็มี น่ากินมากๆ เลยร้านนี้นะคะ
อันนี้คือมีแต่เนื้อเหรอ มีหมูด้วยใช่ไหมครับ